สวัสดีครับ อยู่กับชัยนะครับมื้อนี้กะ อยู่ไฮ่อยู่นา คือเก่านะครับมื้อนี้ แต่เวลาบ่าย สามนะครับหรือว่าสิบห้านาฬิกา นี่ก็จะไป ปล่อยควายนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยควายกัน ตอนนี้ ควายห้องหา น้องแล้วก็ น่าจะอยากนอนน้ำแล้วนะครับช่วงนี้ อืมนี่อย่าง คือเต็ม อ่ะ หายไปใส่ตัวหนึ่ง เหลือสองตัว ตัวยุนี่หายไป เหลือสองตัวนี้ นี่นะครับเหลือสองตัว สองตัวหนึ่งไปทางไหนบุ กับบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้านะครับช่วง บ่ายสามช่วงสิบห้านาฬิกานะครับ รออยู่สองตัว อีกสองตัวหาย น่าจะไปกินผักบุ้งอยู่ในห้วยครับ อ๋อน่าจะไปกินผักบุ้งอยู่ในห้วย อยู่ตรง ตรงนั้นนะครับผักบุ้ง มาครับตอนนี้ก็เอามานอนน้ำนะครับมาเบิ่งแล้วก็ บ่เห็นควายสองตัวนะครับเดี๋ยวก่อนตอนหนาตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวก็ คงจะกลับมานะครับเพราะว่าปกติก็จะกลับมาเวลาห้าโมงกว่าๆนะครับ